สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผม วันนี้ตรงกับวันที่ 10 นะครับผมวันที่ 10 มกราคม 2025 นะครับ ตรงกับวันศุกร์นะครับ ก็วันศุกร์ที่ 2 ของเดือนมกราคม ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆนะครับก้าวเดินอย่างเขาเรียกว่าอะไรก้าวเดินอย่างถูกต้องก้าวเดินอย่างเข้มแข็งก้าวเดินอย่างมีความมั่นใจฟุตบอลบุนเดสลีกาลีกนะครับเยอรมนีนัดที่ 16หรือเลข 2 นะครับเลข 2 ของประจำฤดูกาล 2024-25 ก็จะระเบิดแข่งขึ้นในวันที่ 11 ถึง 12 อันนี้คือนัดสุดสัปดาห์นัดแรกของเลข 2 นะครับเป็นนัดที่ 16 นะครับจาก 34 นัดเดี๋ยวเรามาดูตารางคะแนนก่อนนะครับผมตารางคะแนนนี้มันจบที่นัดที่ 15 นะครับจบเลขแรกไปเรียบร้อยแล้วเรามาดูนะครับใครตามใครนำใครได้เปรียบใครไล่ตามกันอย่างไรนะครับผมเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนะครับนำเป็นจ่าฝูงอยู่ครับมี 36 คะแนนนะครับจาก 15 นัดนะครับจากการแข่งขันทั้งหมด 15 นัดมี 36 คะแนนทิ้งห่างไบเออร์เลเวอร์คูเซนนะครับอยู่ 4 คะแนนนะครับไบเออร์เลเวอร์คูเซนนี่มีอยู่ 32 แต้มตามด้วยไอทัดแฟรงก์เฟิร์ตนะครับมีอยู่ 27 แต้ม RB ไลป์ซิกนะครับขึ้นมาเป็นอันดับที่ 4 มีอยู่ 27 แต้มนะครับเท่ากับไอทัดแฟรงก์เฟิร์ตนะครับลำดับที่ 5 คือไมล์05นะครับมีอยู่ 25 แต้มนะครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับ <coughs> มีอยู่ 25 แต้มเช่นกันนะครับเท่ากับไมล์05และแบร์เดอร์เบรเมนนะครับก็มีอยู่ 25 แต้มเช่นกันนะครับอยู่อันดับที่ 7 5 6 7เนี่ยคะแนนเท่ากันเลยอันดับที่ 8สิงห์หนุ่มนะครับโบรุสเซียมิชเชนกัตบัตนะครับมีอยู่ 24 แต้มนะครับตามด้วยอันดับที่ 9 คือไฟบูกนะครับ 24 แต้มเช่นกันนะครับอันดับที่ 10 สตุกการ์ดนะครับมีอยู่ 23 แต้มตามด้วยโวบวกนะครับอันดับที่ 11นะครับมีอยู่ 21 แต้มยูเนียนเบอร์ลินนะครับมีอยู่ 17 แต้มนะครับแล้วก็เอาส์บวกมีอยู่ 16 แต้มซังเปาลีนะครับอันดับที่ 14 มีอยู่ 14 แต้มเท่ากับฮอฟเฟนไฮนะครับ 14 แต้ม3ลำดับสุดท้ายคือไฮเดนไฮนะครับ 10 แต้มโฮสติลคีนมีอยู่ 8 แต้มและก็โบคุมมีอยู่ 6 แต้มนะครับนี่คือตารางล่าสุดนะครับหลังจากจบเลขแรกนัดที่ 15นะครับจาก 34 นัดต่อไปเนี่ยเป็นนัดที่ 16 ของฤดูกาลนะครับว่ากันยาวๆเลยนะครับของฤดูกาล 24-25 เดี๋ยวตามมาครับว่าโปรแกรมในนัดที่ 16 ใครพบกับใครบ้างนะครับจะเตะกันในวันที่ 10วันที่ 11 12 นะครับตามมาครับไปดูโปรแกรมกันครับสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนะครับของฟุตบอลบุนเดสลีกาลีกเยอรมันในนัดที่ 16 นะครับหรือนัด นัดแรกของเลก 2 นะครับซึ่งจะคิกออฟกันในระหว่างวันที่ 11 ถึงวันที่ 12 นะครับมกราคมนะครับ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับจะเปิดบ้านต้อนรับกับทีมห้างขายยาไบเออร์ลีเวอร์คูเซนก่อนเลยครับโอ้ทุกบิ๊กแมตช์เลยนะครับเนี่ยตรงกับวันเสาร์ที่ 11 นะครับเวลา 2:30 นะครับก็วันศุกร์นั่นแหละครับก็ทำงานมาเสร็จก็ 2:30 ก็มาดู เสือเหลืองนะครับต้อนรับการมาเยือนของในห้างขายยาเลเวอร์คูเซนนะครับ คู่ที่ 2 ก็เป็นเวลา 21:30 นะครับ 3 ทุ่มครึ่งตรงกับวันที่ 11 นะครับวันเสาร์ที่ 11 ซังเปาลีนะครับต้อนรับการมาเยือนของไอทัดแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ คู่ที่ 3 นะครับเวลาเดียวกันนะครับไฟบูกต้อนรับการมาเยือนของโฮสติลคีนนะครับฮอฟเฟนไฮนะครับคู่ที่ 4 ต้อนรับการมาเยือนของโวบวกในวันเวลาเดียวกันนะครับไมล์05นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโบคุมนะครับเวลาเดียวกันเช่นกันนะครับ FC ไฮเดนไฮนะครับต้อนรับการมาเยือนของยูเนียนเบอร์ลินนะครับ แล้วก็ข้ามมาวันอาทิตย์เลยครับ เป็นเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับคู่ดึกของวันเสาร์นะครับโบรุสเซียมิชินกันบัตนะครับสิงห์หนุ่มนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกครับทีมกระฟอร์มกำลังร้อนแรงนะครับลุ้นเข้ารอบ1อันดับที่1ถึง8ของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอยู่นะครับบาเยิร์นมิวนิกนะครับ เที่ยงคืนครึ่งนะครับคู่นี้คู่ต่อไปนะครับ 3 ทุ่มครึ่งของวันอาทิตย์ที่ 12 นะครับ RB ไลป์ซิกนะครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแวร์เดอร์เบเมนนะครับ และสุดท้ายของอาทิตย์นี้นะครับเอาส์บวกนะครับ 23.30 วันอาทิตย์ที่ 12 นะครับต้อนรับการมาเยือนของ VfB สตุกการ์ดนะครับทีมม้าขาวนะครับ นี่คือนัดแรกของเลข 2 นะครับก็ ถือว่าเข้มข้นเลยครับเพราะว่าเลข2เนี่ยจะเป็นการลุ้นแชมป์กันแหละทีนี้ว่าใครจะเข้าวินนะครับผมติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับผม ก็จะลงห่างๆนะครับของบุนเดสลีกาเนี่ยอาทิตย์หนึ่งอาจจะลง2ครั้งประมาณนี้ครับ ก็สามารถติดตามรับชมรับเชียร์กันได้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ